Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News กกต.เคาะแล้ว สส. 400 เขต รับเลือกตั้ง เผยสัดส่วนจำนวนสส.แต่ละจังหวัด 27 มิถุนายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกต.ได้เผยแพร่จำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในการเลือกตั้งปี 2566 โดยมีการแจกแจงวิธีการคำนวณจากจำนวนราษฎร ณ วันที่ 31 ธันวาคม 2564 พบว่ามีจำนวนสสเขตทั่วประเทศ 400 คน ซึ่งจำนวนสสแต่ละจังหวัดประกอบด้วย สส1 คน ได้แก่ 4 จังหวัด สิงห์บุรี ตราด สมุทรสงคราม ระนอง จังหวัดที่มีสส2 คน 10 จังหวัด ได้แก่ แม่ฮ่องสอน ลำพูน อุทัยธานี ชัยนาท อ่างทอง นครนายก อำนาจเจริญ มุกดาหาร พังงา และสตูล จังหวัดที่มีสส3 คน 19 จังหวัด ได้แก่ พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิจิตร ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ ยโสธร เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ภูเก็ต กระบี่ พัทลุง และยะลา จังหวัดที่มีสส4 คน 12 จังหวัด ได้แก่ ลำปาง ตาก สุโขทัย เลย กำแพงเพชร ลพบุรี สระบุรี สมุทรสาคร ฉะเชิงเทรา นครพนม ตรัง และปัตตานี จังหวัดที่มีสส5 คน 7 จังหวัด ได้แก่ พิษณุโลก สุพรรณบุรี อยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี ระยอง และนราธิวาส จังหวัดที่มีสส6 คน มีจำนวน 5 จังหวัด ได้แก่นครสวรรค์ เพชรบูรณ์ กาฬสินธุ์ มหาสารคาม นครปฐม จังหวัดที่มีสส7 คน 4 จังหวัด ได้แก่ สกลนคร ชัยภูมิ ปทุมธานี สุราษฎร์ธานี จังหวัดที่มีสส8 คน 5 จังหวัด ได้แก่เชียงราย ร้อยเอ็ด สุรินทร์ สมุทรปราการ นนทบุรี จังหวัดที่มีสส9 คน 4 จังหวัด ได้แก่ อุดรธานี ศรีสะเกษ นครศรีธรรมราช และสงขลา จังหวัดที่มีสส10 คน 2 จังหวัด ได้แก่ บุรีรัมย์ และชลบุรี จังหวัดที่มีสส11 คน 3 จังหวัด ได้แก่เชียงใหม่ ขอนแก่นและอุบลราชธานี จังหวัดที่มีสส16 คน 1 จังหวัด ได้แก่นครราชสีมา และจังหวัดที่มีสส33 คน 1 จังหวัด ได้แก่กรุงเทพมหานคร ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Nation TV อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ